เอาละครับ สวัสดีครับ <laughs> เหมือนเดิมครับ หลังเลิกงานก็ทำกับข้าวกิน วันนี้เมนูที่อยากจะทำกินนะครับ ก็คือ เป็นเมนูที่ว่า รู้สึกว่าจะ ไม่โดนใจเด็กๆนะครับ วันนี้อยากจะกิน เมนูแกงจืด มะระยัดไส้ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะทำความ ทำมะระก่อน มะระลูกหนึ่งผมตัดเป็น4ท่อนนะฮะ นะครับท่อนใหญ่หน่อยก็ไม่เป็นไร แล้วทีนี้นะครับ วิธีการ จัดการ ความขมของมะระสไตล์ผมก็คือ คงจะเหมือนทุกคนนะฮะ เอาไส้ออก ใช้หางช้อนนะครับ หางช้อนเอาไส้ออก ระหว่างที่ทำอันนี้ทำมะระไปผมก็ ต้มน้ำไปแล้วนะครับ เป็นน้ำ กระดูกหมู เพลงดัง เปิดเพลงดังมากก็ได้ครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ไม่รู้นี่ แล้วนะครับ ทีนี้ครับ พอเรา ควานไส้มันออกแล้วนะฮะ ทุกอันแล้ว สไตล์ลดความขมของผมก็คือ ใช้เกลือ นะครับ เนื้อในเขาเนี่ยยังมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ความเป็นฟองน้ำของเขาอยู่ นะครับ เป็นเนื้อเยื่อ ผมก็จะใช้เกลือ โรยเลย นะครับ โรยไปข้างในเลยฮะ เกลือป่นนี่แหละ โรยเลยฮะ โอเค แล้วทีนี้ ก็ ใช้นิ้วมือครับ ถูเกลือกับเนื้อเยื่อด้านในอะครับ แล้วเนื้อเยื่อด้านในมันก็จะค่อยๆสลายตัวออกไป นะครับ ทำอย่างนี้ทั้งลูกเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ทำทุกชิ้นเลยนะครับ อ่าฮะ ละ ดับไฟก่อน ขัดเนื้อในมันนะครับ ขัดให้เนื้อเยื่อสีขาวอ่ะ มันออกให้เยอะๆเลยเพราะว่ามันโดนเกลือไปเนี่ยเขาจะหลุดง่ายฮะ เอาละ ขัดได้ที่ละ แล้วทีนี้ พักเขาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งล้างเกลือนะ ระหว่าง ที่ผมกำลัง ทำจัดการกับความขมของ มะระแล้วทีเนี้ย กระดูกหมูที่เราต้มไว้ ช้อนฟองออกด้วยนะครับ ฟองพวกนี้นี่ ทำให้น้ำซุป ไม่ใส จริงๆก็คือพวก คราบต่างๆพวกนี้เป็น เหมือนกับ เลือดที่อยู่ในไขกระดูก ของซี่โครงหมูนะครับ เอาละแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมช้อนฟองแป๊บหนึ่ง เอาละครับทีนี้ผมก็ ทิ้งให้มะระนะครับที่เราทาเกลือไว้ด้านในเนี่ยประมาณ10กว่านาทีแล้วทีนี้ก็คือจะเอาไปล้างน้ำนะครับ แช่ในน้ำนะครับ เอาละ ทีนี้ครับ น้ำซุปที่เดือดอย่างนี้แล้วครับผมก็จะเริ่มปรุงน้ำซุปแล้วนะ น้ำซุปของผม ปรุงง่ายๆครับอันดับแรกก็คือเกลือ นะครับ ปรุงพื้นฐานรสชาติแล้วก็คนอ รสหมู คนอก้อน จัดไป1ก้อน เอาละครับ สำหรับน้ำซุป ทีนี้ผมก็มีรากผักชีที่เหลือนะครับ ใส่ลงไปด้วย น้ำซุปเราจะได้หอมๆ กระเทียมไทย นิดหนึ่ง ผูพอแตก 5-6 กลีบ เอาละครับทีนี้ก็คือน้ำซุปก็ แล้วก็รอ ให้ มะระมันคลายความ ขม ทีนี้ต่อไปก็คือจะทำ <laughs> สไตล์ผมก็คือ ทำ หมูยัดไส้นะครับ ผมก็จะทำง่ายๆสไตล์ผม ก็หมู1แพ็คนะครับ มาโขลก พริกโอ้โห แพ็คเดียวน่าจะพอ โขลกกับอันนี้ก็คือ เป็นสามเกลอ รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่ผม โขลกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เป็นใส่ช่องฟรีซนะครับ เพราะว่าบางที รากผักชีมันเหลือ แล้วเราก็ ถ้าเก็บไว้เฉยๆมันเน่าง่าย ผมก็เลยใช้วิธีนี้นะครับ ทีเนี้ย จะได้ไม่ต้องทิ้งของ ทีนี้ก็โขลก รากผักชีกระเทียมพริกไทย หมูบด แล้วทีนี้ก็ขึ้น <coughs> ถึงขั้นตอนการปรุงรสแล้วนะครับ ปรุงรสไส้ของ หมูสับ อันดับแรกก็คือ ซอสหอยนางรมตาแม่ครัว ประมาณ1ช้อนครับ ผงปรุงรส ยี่ห้อนี้ <laughs> โอเคนิดนึงนะครับไม่ต้องเต็มช้อนนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาว นิดหนึ่ง โอเค รากผักชีกระเทียมพริกไทย น้ำมันหอย ซอสซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรส เฮ้ยซีอิ๊วขาวแล้วก็ผงปรุงรส เอาละ ทีนี้ก็ต้องได้เวลาคลุกเคล้าแล้วครับ ตายละลืมปิดฝาหม้อ อันนี้ร้อยเขาเดือดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตุ๋นซี่โครงหมู แล้วทีนี้ครับได้หมูสับละ สิ่งที่จะใส่ลงไปด้วยก็คือวุ้นเส้น นะครับ วุ้นเส้นแช่น้ำนะครับ ผมก็จะเอาวุ้นเส้นมาหั่นก่อนนะครับ ยาวไปติดคอ เมื่อก่อนก็ไม่ได้ชอบกิน <laughs> มะระเท่าไหร่นะ แต่ว่าพอโตขึ้นก็ โอเครู้ว่ามัน มีคุณค่า ถึงเวลานี้ก็ต้องนะครับใช้มือละ ใช้มือในการนวดคลุกเคล้า ทำอาหารประเภทนี้อย่ากลัวมือเลอะครับทำอาหารไทย คลุกเคล้านี่อะไรก็สู้มือไม่ได้ นวดได้ที่แล้วครับ โอเค แล้วทีนี้ก็ถึงเวลาการ อุ้ยผมลืม ผมจะใส่ ต้นหอมลงไปด้วยนะครับชอบความหอมเอ้ยผักชีชอบความหอมของเขา นวดเลยฮะ นวดให้เกาะกัน พอดีหมูบดที่ได้มานะครับจาก ท็อปเนี่ย เขาบดมาค่อนข้าง ดีและละเอียดแล้วก็เลยโขลกไม่นานแต่ถ้าเกิดว่า หมูสับมัน หยาบไปหน่อยก็ต้องโขลกให้ละเอียดนะครับไม่งั้นเดี๋ยว มันจะแตกไส้จะแตก เอาละ ถึงเวลาการยัดไส้แล้วครับ สไตล์เราจัดไป แบบนี้นะครับ ไม่เคยคิดว่าจะต้องติดใจถึงขนาดจะต้องมาทำ <laughs> แกงจืดมะระยัดไส้เลยเนี่ย ตอนเด็กๆไม่ชอบเลยครับ <laughs> ขม พอโตขึ้นมา หวานเป็นลมขมเป็นยา พอจะเข้าใจละ ก็ยัดไปนะครับมันจะ แน่นปริอะไรบ้างก็ ไม่ว่ากัน เอาละทีนี้ยัดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ เอาแล้วนะครับหย่อนในน้ำซุปแล้วนะครับ นี่น้ำซุป น้ำซุปกระดูกหมูของเรา แล้วทีนี้ครับไส้ยังเหลืออีกอยู่อีกก้อนหนึ่งเล็กๆผมปั้นแล้วก็ผมก็หย่อนลงไปเลยนะครับ เอาละเรียบร้อย ทีนี้ก็ถึงเวลาการ รอแล้วฮะ <laughs> รอให้เขาได้ที่เดี๋ยวมาชิมน้ำซุปอีกทีเพราะว่ายังไม่ได้เติมซีอิ๊วขาว งั้นขอเวลาเบรกสักครู่นะครับ เอาละครับ <laughs> ทีนี้ก็มาดูผลงานครับพอหลังเวลาเราต้มมันประมาณ 25 นาทีเนี่ย ทีนี้เราจะมาเทสกันนะครับ โอเค การเทสของผมก็คือ ลองจิ้มดูฮะใช้ส้อมจิ้มดู โอเค พอจิ้มทะลุง่ายๆอย่างนี้แสดงว่าสุกหมดแล้วครับ ยะ ทีนี้ก็มาชิมน้ำซุปกันนะครับผม น้ำซุปไม่ขม นะครับ แต่ว่า ขอซีอิ๊วขาวเพิ่มนิดนึงนะครับน้ำซุป ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อความกลมกล่อม ละครับได้แล้วครับรอมานาน <laughs> เมนูที่เด็กๆเมิน <laughs> ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการ ถึงเวลาที่ผมจะต้อง จัดจานละ แล้วก็ผมปิดไฟ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีที่ซอยนะครับ ใส่ไปในหม้อนี่เลยครับจะได้หอมๆ แล้วก็กระเทียมเจียวที่เจียวใหม่ๆของเรา ใส่ไปในหม้อด้วยส่วนหนึ่ง นะครับเพราะยังไงเราก็กินหมดอยู่แล้ว ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการจัดจาน รอมาตั้งนาน เมนูที่เด็กๆไม่ปลื้ม แต่ผู้ใหญ่ปลื้มมากโอ้ มะระยัดไส้ไส้ทะลัก และส่วนหนึ่งก็คือผม เพื่อต้องการความน้ำซุปที่มัน หอมหวานกระดูกหมูก็ผมก็จะใส่ ซี่โครงหมูไปต้มด้วยนะครับ จัดเต็มเลย จัด2ชิ้นเลย นี่ ถ้าหากว่าใครอยากจะทำเมนูแบบนี้นะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ คือ ใช้เกลือล้าง เนื้อเยื่อด้านในของมะระ แล้วก็ทิ้งไว้10นาที แล้วค่อยล้างน้ำ ช่วยลดความขมได้ครับ ผมลองมาหลายครั้งแล้ว กระเทียมเจียวหอมๆ เอาละครับ นี่ครับ เมนู มะระยัดไส้ เมนูที่เด็กไม่ปลื้ม แต่ผู้ใหญ่ชอบมาก <laughs> โอ้โห กว่าจะทำเสร็จ <laughs> งั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ <laughs> ถ้ามีเวลาก็ ลองทำมะระยัดไส้สูตรจัดเต็มแบบนี้นะฮะ น้ำซุปอร่อยนะครับ ไม่ขมเลย ส่วนเนื้อมันเดี๋ยวลองชิมอีกทีนะครับ เอาละครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งนะครับ หม้อนี้ ไม่เหลือหรอกครับ <laughs> มีคนรอกินอยู่ โอเคครับ สวัสดีครับ